บริษัท เอส ที แอล คอมเมอร์เชียล จำกัด มอบหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า แก่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องปลัดเทศบาลชั้น สี่ อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่พันตรีดรไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทนปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยรักษาราชการแทนรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานหัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมรับมอบหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า จากบริษัท เอส ที แอล คอมเมอร์เชียล จำกัดจำนวน สามหมื่น ชิ้น เพื่อนำไปใช้ประโยชน์แก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด พนักงานเจ้าหน้าที่และคณะครูนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายเซินทิง หูกิติวงศ์ประธานบริษัท เอส ที แอล คอมเมอร์เชียล จำกัดและคณะ เป็นผู้บริจาคมอบให้กับทางเทศบาลนครแม่สอด